วันนี้ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้รัฐบาลมีความห่วงใย รัฐบาลจำเป็นต้องหามาตรการที่เหมาะสม นะครับที่เป็นมาตรฐานในการดำเนินการนะครับเราต้องบริหารหลายเรื่องด้วยกันทั้งในเรื่องของโควิดทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจทั้งในเรื่องของการบริหารความรู้สึกของประชาชน ผมไม่สบายใจหลายเรื่องด้วยกันในขณะนี้นะครับแต่เราก็ตามเราก็อย่าท้อแท้ เราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันและถ้าการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับไม่ว่าจะสถานการณ์แพร่ระบาดไปในระดับใดก็ตามหรือแม้กระทั่งในเรื่องของจะกลายพันธุ์หรือไม่กลายพันธุ์ก็ตามอันนี้เป็นเรื่องของมาตรการทางด้านสาธารณสุขซึ่งคณะแพทย์ก็ได้มีการพิจารณาหารือกันอยู่ในขณะนี้นะครับ อะไรก็ตามเราก็ต้องเร่งรัดในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะให้มากยิ่งขึ้น ให้สอดคล้องกับ จำนวนวัคซีนที่ทยอยเข้ามาในประเทศในเวลานี้นะครับหลายเรื่องเป็นปัญหาระดับโลกนะครับระดับประเทศด้วยแม้กระทั่งประเทศผู้ผลิตวัคซีนก็มีปัญหาเรื่องการผลิตวัคซีนเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าสถานการณ์มันมันแพร่ระบาดรุนแรงขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่ผลิตวัคซีนเองก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องการจัดหาวัคซีนก็อาจจะมีปัญหาได้บ้างนะครับก็เราก็ต้องเตรียมแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ ขอความร่วมมือทุกท่านได้กรุณาให้ความร่วมมือกับภาครัฐด้วยนะครับข้อสำคัญที่สุดทุกคนก็ต้องมีมาตรฐานของตัวเองการใส่หน้ากากระยะห่าง การเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีความเสี่ยงนะครับสถานที่ท่องเที่ยวบันเทิงต่างๆเหล่านี้รัฐบาลก็จำเป็นต้องปิดสถานที่บริการบางแห่งบางพื้นที่ไปนะครับและถ้าหากว่ามีการตรวจสอบพบ ว่าจัดจัดทำมาตรการไม่พร้อม ในการรักษาการโควิดก็จะปิดโดยทันทีเพิ่มเติมอีกนะครับผมก็ไม่อยากจะปิดทั่วไปทั่วทั่วประเทศหรอกนะ เพราะผมก็เข้าใจนะครับแต่ทุกคนต้องเรียนรู้ ที่จะดูแลตัวเองและครอบครัวอย่างไรนะครับการสนุกสนานการบันเทิง ก็ขอให้ทุกคนได้ได้ระงับ ยับยั้งชั่งใจดูด้วยนะครับเพราะว่าผลมันกระทบกับครอบครัวตัวเอง กับสังคมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับผมก็มีความห่วงใยทั้งสิ้นก็สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขได้มีมาตรการในการป้องกันในการป้องกันการแพร่ระบาดมาตรการในการรักษาให้หายนะครับเราก็รักษาคนให้หายไปหลายหมื่นคนแล้วในขณะนี้นะครับก็ทุกอย่างเราเรายังคงรับได้อยู่ในขณะนี้ยืนยันนะครับขณะเดียวกันผมได้สั่งการให้มีการเตรียมการเรื่องของโรงพยาบาลสนาม ในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยได้ให้กทมร่วมกับกระทรวงมหาดไทยได้จัดเตรียมพื้นที่ในการทำโรงพยาบาลสนามในกรณีที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดจำนวนมากนะครับไว้ให้พร้อมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วหากไม่เพียงพอก็ให้กระทรวงกลาโหมได้จัดหาพื้นที่เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ วันนี้ก็มีหลายจังหวัด แต่ละจังหวัดก็มีความแตกต่างกันนะนะในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของประชาชนเพราะฉะนั้นผมก็ได้มอบอำนาจ นอกจากมาตรฐานกลางที่สบคออกไปแล้วเนี่ยก็คือให้ผู้ว่าจังหวัดสทจ นะครับได้พิจารณาเพิ่มเติมได้ตามความจำเป็นนะครับ ข้อสำคัญเราต้องเราต้องการไม่ตกอะนะการไม่ตกนะครับใส่หน้ากากให้ดีแล้วกัน